Power Supply ของ Dell นะครับ รุ่น OPTIPLEX9020 รุ่นนี้จะต่างจาก Power Supply คอมพิวเตอร์ทั่วๆไป เนื่องจากว่ามันมีแค่ 8 พิน หลายๆคนกังวลไม่รู้ว่าจะเช็คยังไง ก็บอกไปหลายคลิปแล้วว่าเรามาดูที่เส้นสีม่วงกับเส้นสีเขียวเป็นหลักนะครับ เส้นสีม่วงก็คือ Volt Standby หรือว่าชื่อย่อก็คือ VSB ส่วนสีเขียวก็เรียกว่าเป็นไฟ PS on เรามาดูที่ตรงนี้มันจะมี ปุ่มไว้ให้เรากดนะครับ เราไม่ต้องไปจ้ำปกติเราจะหาเส้นลวดหรือเส้นอะไรก็ได้มาจิ้มเส้นสีเขียวกับดำใช่ไหมตรงนี้เราไม่ต้องเรากดปุ่มตรงนี้ดูเลย จะทำการ test โดยผ่านเครื่อง test load นะครับ ตัวนี้ modify เอาไว้ใช้งานเอง ก็คือว่าอันนี้ก็คือไฟ AC ไฟบ้านวิ่งผ่าน สวิตช์นะครับ ผมทำสวิตช์ไว้ เพื่อจะเลือกว่าให้มันวิ่งผ่านหลอดไฟ ให้เส้นลายวิ่งผ่านหลอดไฟมาที่เต้าเสียบ ถ้าสับมาด้านนี้เนี่ยที่ผมทำไว้คืออย่างนี้ ถ้าสับสวิตช์มาด้านนี้ เส้นลายจะวิ่งผ่านหลอดไฟมาที่เต้าเสียบ แต่ถ้าสับสวิตช์ด้านนี้ก็คือไฟมันก็จะวิ่งตรงมาที่เต้าเสียบเลยไม่ผ่านหลอดไฟนะครับ อันนี้ก็เพื่อป้องกันการที่ power supply ถ้าเกิดมันช็อตไฟก็จะมาติดที่ตรงนี้นะครับ ตัว power supply มันก็จะไม่ระเบิด เราก็จะได้ซ่อมกันง่ายขึ้น แล้วก็ไม่อันตรายด้วย พอเราจะเสียบปลั๊กให้เราสังเกตที่หลอดไฟดูนะครับ อันนี้สับสวิตช์มาด้านนี้ก่อน เลือกให้ไฟวิ่งผ่านหลอดไฟ ไฟไม่ติดเลยนะครับ การที่ไฟไม่กระพริบไม่อะไรเลย เมื่อสักครู่นี้ก็แสดงว่าไฟน่าจะไม่ผ่านเข้าไปในตัววงจร ครับไม่ผ่านเข้าไปในตัว power supply เนื่องจากเมื่อกี้ไฟมันไม่เข้าก็เลยอยากจะวัดฟิวส์ดู แต่ว่ามันฟิวส์เป็นรูปทรงแบบนี้ ไม่มีขาอยู่ภายนอกให้เราวัด ก็คงต้องแกะออกมาดู คิดว่ามันน่าจะช็อตจนฟิวส์ขาดไปแล้วนะครับ คงไม่ใช่แค่ฟิวส์ขาดอย่างเดียวนะถ้าฟิวส์มันขาดเนี่ย มันก็จะเกิดจาก อาจจะเกิดจากไดโอดบิดอยู่ตรงนี้ หรือไม่ก็ IC อาจจะช็อตนะครับ IC อยู่ตรงนี้ สันนิษฐานไว้2อย่างนี้ก่อน แล้วก็ส่วนที่3ที่อาจจะเป็นไปได้ก็คือ C ตัวใหญ่นะครับ หรือ C filter ตัวนี้นะนี่ เดี๋ยวแกะมาก่อน เราจะมาดูอีกทีหนึ่ง ก็ทำการเช็คมาเรียบร้อยแล้วนะครับ ก็เดาผิดหมดเลย ตอนแรกสันนิษฐานว่าจะเป็น IC นะครับ ก็คือลองถอด IC ออกมาก็จะเหลือ ไดโอดปรากฏว่าเช็คแล้ว 2 ตัวนี้ทั้ง IC แล้วก็ไดโอดไม่เสียนะครับ แต่ว่าเป็น อุปกรณ์ในชุดของ PFC นะครับ ก็คือ MOSFET แล้วก็ไดโอดนะครับ ทั้ง 2 ตัวนี้เสีย ช็อตทั้ง 2 ตัวเลย จากตอนแรกที่ผมไม่สันนิษฐานไปที่ 2 ตัวนี้ เพราะว่า เครื่องรุ่นนี้นะครับ 2 ตัวนี้ไม่ค่อยเสีย และตัว IC เนี่ยเสียบ่อยมากนะครับ ก็เลยสันนิษฐานไปที่ IC แล้วก็ C นะครับ คือโดยรุ่นนี้นะครับ โดยปกติเนี่ย C อ่ะ 80-90% อ่ะ C เสียซะส่วนใหญ่ แล้วก็ IC ผมก็เลย สันนิษฐานไปที่ 2 ตัวนี้เป็นหลัก อันนี้ก็จึงเป็นเหตุผลหนึ่งที่ว่า อย่างที่หลายๆ คนชอบถามว่า ซ่อมเครื่องตัวนี้อยู่ ซ่อมเครื่องตัวนั้นอยู่นะครับ อะไรเสีย ซ่อมตัวนี้อยู่อะไรเสียนะครับ อาการเป็นอย่างนี้อะไรเสียนะครับ คือคนที่ไม่ได้อยู่หน้างานก็จะได้แค่สันนิษฐานนะ อาจจะถูกหรืออาจจะผิดเนี่ยอย่างเมื่อกี้ผมก็เดาว่าเป็น 2 ตัวนี้ ซึ่งจริงๆแล้วมันก็ไม่ใช่นะ ก็เผื่อเป็นแนวทางนะครับสำหรับใครไปลองซ่อมดูนะครับ